กับกับสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเฮาเก้าสี่ อ่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันกดติดตามช่องด้วยครับกดกระดิ่ง อ่าเพื่อเป็นการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับมื้อนี้มาหาปู่ ห้าเจ็ดแปดกลับมาเบิ่งแนวทางของปู่ อ่าซึ่งติดตามให้พี่ให้น้องเฮา อ่าสำหรับปู่ ห้าเจ็ดแปดครับ
ได้หน่อยๆบ่หลายได้บ่นี่
อืม
จะเปลี่ยนเด้อปู่
เข่งเข่ง
เออ
ห้ามเปลี่ยนเด้อ
เออ เอาเข่งเข่งเอาเข่งเข่งติ
<laughs> โอเคเคียงห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยน
อืมเอา
ด้านแต่เก้าวนเก้าล่าง หน้าเลขสามตัวมันได้ไง ห้าเก้าเจ็ดเก้าจังไรก็มีเก้า
อืม
เลขเจ็ดก็ยังมาอีกคือเก่า ว่าตัวกันไว้หันกันไว้ในเก้าสี่สี่เก้า ตัวกันนี่คือ
อ๋อ ครับ
กันที่หนังกันปองเก่ามันสิเขาปองเก่าย่านปองเก่าปีกายก็หกหนึ่งเขาก็เว้าอยู่ปีกายมันออกหกหนึ่ง
อืม
ว่าในปีนี้ปีปีต่อมามันออกหกหนึ่งมาเนี่ยก็ปีต่อมามันก็มาออกเก้าเก้าสี่ ลัดไว้ให้เพราะว่า
อืม
อืม
เลขนั้น มัน แบบว่ามัน มัน เลขมันห้าหกเจ็ดเนาะเลข เลขประจำปี
อืม
ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ด ก็เลย หกเนี่ยเลขตาเนี่ยหลักหน่วยหลักร้อยหกมันบ่ค่อยมาหรอก มันที่เหลืออยู่ อืม เขามามามาแบบนี้
อืม
สี่นครปฐมสี่วิ่งสามล้านเขามันก็จะมาจังซี่
อืม
ก็เลยได้ซ้ำนี่
อันนี้เลขวิ่งสามล้านมาเลย
วิ่งสามล้านเพราะท่านได้มาเอาเจนางนะ
โอ้ อืม
รอวิ่งสามล้าน เพราะว่าเลขเนี่ยจังไรก็ ไปนับกัน เลขลางหาลอตเตอรี่แอปที่หาลอตเตอรี่ไปเลย เลขที่หาลอตเตอรี่ได้นะมันจะมีอยู่ คันไปหาลอตเตอรี่นั่น เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เก้าสี่ สี่เก้านี่คือหาลอตเตอรี่
อืม
นี่
อืม
ในหาลอตเตอรี่เลย
เป็นล่างเนาะ
ล่าง
ทั้งหมดมัน
เลขบนเออล่างเลขล่างทุกนั้นอันนี้เลขบนย้ำน้ำหนักกันก็ได้ประกอบว่าหนึ่งหลักร้อยเจ็ดหลักร้อย เจ็ดยังจะมาอีกอยู่
เอาเป็นเลขล่างครับของชุดนี้ ปู่ห้าเจ็ดแปดบอกว่าหาลอตเตอรี่เลยเจ็ดเก้า
เลขบวกกันมันก็ได้แปดกับเก้าเนาะก็เฮ็ดให้เบิ่งก็ได้แปดกับเก้ามันสิมาสองตัว
เจ็ดเก้าครับเก้าสี่ อ่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าสี่สี่เก้า
แต่ว่าแปดมันมาเด่นมันเด่นเก้าบัดนี้
อ๋อเป็นเลขล่างพี่น้องครับ
เลข
อ่า สวยๆเนาะ
แล้วว่าวิ่งนี่ ก็มันใจนี่ละเลขเจ็ดกับเก้าเลขล่างวิ่งนะบนนั้นมันใจหากับเก้าย่านเก้าบนเก้าล่าง ว่าหันกับเจ็ดบนเจ็ดล่าง มันหายากเลยลอตเตอรี่ ขันลงไปแล้วหายากหลุด
ครับ เลขสวยครับเที่ยวนี้สวยสวยสวย
ว่า มันก็ เกี่ยวกับความฝันแหน่จังหน่อยว่าหันมันก็มาตามความฝันเบิดเลยอันว่าล่ะ
อ่า
อืม บาดนี้มันก็ฝันว่ามันเอาไก่บาดนี้บักผู้ชายเอาบักโม่มาให้นั่น
อ่า
บักเคยเอาบักโม่มาให้นั่นไอ้ปู่นั่นเอาไก่มาบาดนี้
ครับ มาเดี๋ยวเอาไก่มา
เอาไก่มาให้มันเป็นไก่ตีแต่ว่ามันเป็นไก่ฟ้า มันบ่แม่นไก่ถ้าเบือนบ้านเฮามันเป็นเป็นไก่ฟ้า มาพี่ย่างมาทางพี่ทางเมมนี่ ไก่ก็ห้องกระตากมันก็เป็นเสียงหยังน้อวะ ก็เลยมาเบิ่งตื่นเมียขึ้นมา มันเป็นความฝัน มันจีแจ้งมันอุ้มไก่มาให้
อืม
เอาบ่ไก่นี่ว่าซั่นเอาไก่ตีไม้เลี้ยงว่าซั่นห่วยว่าตายบ่ซั่นดอก <laughs> โยมเขาก็ว่าโดนพระเลี้ยงไก่ <laughs> เลี้ยงไก่ตี ก็เลยมาเดี๋ยวความฝัน
อืม
ไก่เนี่ยมันเป็นเก้า ผู้เฒ่าผู้ชายเป็นห้าพระเป็นเจ็ดนี่เอามาให้พระ คือมันตีออกมาได้มันก็มีเก้าห้าเก้าเจ็ดเมื่อเท่านี้ ตีออกมาได้นะ เก้าห้า ห้าเก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ถ้ามันมานะ นี่
อืม
มันคือว่าหันละเจ๊ก เอาเด็กน้อยมาให้เลี้ยงมันก็ตีเอาตัวเจ๊กเห็นว่าน่ะเจ๊กเป็นแม่ยิ่งแม่ยิ่งเป็นเจ๊ก
อ่ะ
อืม
สี่ผู้ยิ่งน่ะนับสี่เจ๊กมันเป็นเจ็ดเจ็ดอยู่แล้วล่ะเด็กน้อยก็ยังแดงๆอยู่ก็แม่ มึงเด้อสี่เจ็ดหนึ่งตัวเดียวก็คักเลยขีดเส้นให้มันไปออกด้านหน้านี่เห็นบ่
จ้ะ
ว่างเลขมันถืออยู่แต่ว่าคำคำว่าสั้นมันก็ได้ออกด้านหน้าด้านหลังอยู่ก็ออกด้านหลังที่ใกล้อยู่เป็นเลขหลังไปออกด้านหน้า
ห้ามเปลี่ยนเลยวะนี่ห้ามเปลี่ยน
เออ
<laughs> เลขสวยครับ
เออ
สวยแล้ว
บ่บ่นี่บ่ว่ามั่นใจจังซี่เด้
นี่ครับนี่ครับนี่
อืมเก้าสี่
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เจ็ดเก้า เลขมันสูงเด้
ครับ
เลขมันได้ต่ำเด้กว่านี่
นี่ครับ
อ่า
นี่สวยเลขสวย
เลขมันสูงบางหันนั่นสี่ห้าหกเลขบ่สูง
ครับ
ห้ากับหกมาอันยิ่งใส่ที่เฮ็ดให้เบิ่งนั่นมันก็ออกห้าเจ็ดนั่นน่ะห้าเจ็ดปู่ไม่ได้ส่งให้ผมบ่ได้ดูคลิปบ่หรอกไม่ได้ดูคลิปว่าซั่น
ครับเอาเลขเป็น
โน่ทำมาลงตอนไหนว่าคลิปแรกเลยตลอดต่องวดเลยนะ
เขาบอกไปเบิ่งในช่องพรพระรวยสูพระรวยลง
ก็เจ้าบ่ได้เบิ่ง
อ่ะ
อ่าเป็นเลขง่ายๆเที่ยวนี้ครับเป็นเลขง่ายๆเลขของปู่ห้าเจ็ดแปด
แต่ว่าเลขคันมันมาเนี่ยผู้ขีดเส้นไว้น่ะ
อ่า แม่นเก้าห้า
เออว่ากันเลยขีดเส้นสี่เจ็ดหนึ่งขีดเส้นใต้ไว้บัดนี้ขีดเส้นให้แล้วนี่
เลขคันแม่นปลาแม่นปลาขอน
อ่า
มันสิสิ้นปี
คันบ่คันคันคันบ่อันเป็นตาก็เป็นหลังนี่ระวังดีๆรถ
อืม ครับ
เลขหน้ามันหายากยากเด้ยากกว่าเลขหลังเนาะ
ครับ
สี่เจ็ดหนึ่งน่ะถืออยู่ก็เจ้าก็ได้อยู่สองสามใบแต่ว่าเลขนั้นนครปฐมกันมันมาสี่มันก็ออกตัวนี้แล้วเนี่ย
อืม
มาหันมันมาหนึ่งมันก็ออกหกหนึ่งมันนี้เลขมันมาสี่
ก็ลองว่า
ล่างนี่ให้หาลอตเตอรี่เลยนี่เนี่ยเนี่ยเรียกเลขหาลอตเตอรี่
อืม
เก้าสี่สี่เก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหาลอตเตอรี่เลยล่ะ
อืมเอาอันนี้เป็นเป็น
เลขมันบ่ได้หลายคู่หมดนี่
เป็นของปู่ห้าเจ็ดแปดเบิ่งง่ายๆครับเลขอ่ะมีอันหนึ่งมีสอง
ได้แค่หนึ่งสองสามได้สามคู่เท่านั้น อ่าเท่านี้ละนี่หนึ่งสอง
นี่สามนี่
สาม เพื่อจะมากลับเอาทีเดียว
อ่ามันเป็นเลขครับเลย
อันนี้ก็ให้ให้ให้ว่าว่ากลับด้วยนี่บนล่างกัดพลาดถูกไหมถ้ามันพลาดมากมันจะเป็นบทเรียนของโมมีแน่นอน
อืม อืม ครับ
มันไปบนไปล่างได้เก้านี่ละสำคัญระวังเก้านี่ละมันจะไปอีก
ครับ
เก้าเดี๋ยววิ่งบนวิ่งล่างไปเลยเห็นบนนี่วิ่งล่างเจ็ดกับเก้าทำมาทำกันนะวิ่งบนห้ากับเก้าทำมาทำกันน่ะมันออกเก้าห้าแล้วตารางมันสามารถขึ้นทั้งเครื่องได้
ฝากเลขตัวตัวนี่นี่ผมฝากเลขตัวนี่นี่ เอาใส่ให้แน่
นั่นล่ะมันจะมาจังซี่ล่ะเลยเพราะว่านครปฐมมาสี่เด้
<laughs> เออ
วิ่งสามล้านน่ะ
<laughs> เอา บาดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาบาดนี้
เลขวิ่งเขาก็มีที่ไปที่มาคือกัน
อืม ครับ ตัวตัวนี้ก็ล่างได้บนได้
เออ
ครับ ถ้าหานี่ขึ้นบนนี่ก็เฮาก็หาตัวใส่ ถ้าเป็นเก้าเจ็ดล่าง ตัวนี้แหละเอาใส่เข้าไป
เออ เก็บซี่นี่เป็นยากเด้อ
นั่น
บ่ให้ซื้อซ้ำเลยล่ะเก็บซี่
ที่
มั่นใจว่านั่นล่ะ
อืม
อืม
คอยบ่ให้ซื้อเลยล่ะ เออปากกากันเลย หลายอยู่หรอกว่าปากกาก็เลยวุ่นเอเร่อยู่พุ่น
อืม
นี่คือดับครูบ่ออกเห็นบ่ว่ามัน บนล่างเลยล่ะเป็นครูเป็นครูเนี่ยบ่ออกเลยล่ะ
อืม งวดว่างหันเนาะครับ
คันซื้อก็เสียเงินเลยล่ะ
อืม
งวดนี้ได้ป่ะเนี่ย
งวดนี้วันนี้ปู่งวด
เออ
เบิ่งงวดนี้งวดนี้ป่ะเนี่ย
นี้งวดนี้
ตายเอ็ดเลียดแล้ว
อืม
อืม
นี่คือเลขดับครูบ่ออก
ของงวดนี้
เป็นครูเป็นครูเป็นครูนี่ตัดทิมเลย ดับคู่บนล่าง บ่ออก ไปแล้วเจ็ดสี่
อืม
นี่ครับ
<laughs> ก็คือเคยเคยเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ เลขสองตัวนี่ไปตัวหนึ่งแม่นบ่เคยไปแปดกับสี่ก็ออกสามแปดมันจะไปอยู่ตัวหนึ่งแปดกับห้ามันก็ออกเก้าห้าเห็นบ่
ค่ะ
มานี่เห็นบ่มานี่ มันมันเป็นเลขดับคู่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 สี่ห้าเลขปลูกพระก็ยังบ่ออกอีกเห็นบ่นี่
อืม
เลขปลูกพระว่าหันห้าเจ็ดมันบ่ได้ถูกตัดเด้ มันเลขปลูกพระมันมีห้าเจ็ดมันตรงกับเขาได้ว่าหั่นน่ะ นี่ล่ะคือ คือเลขดับคู่ บนล่างไม่ออก
ยึดตัวนี้ยึดเลยล่ะ
ไอ้พอมา เอฟ ซี เบิ่งนำนะ แป๊บนึงจ้ะค่อยยึดเด้อ
อ๋อ
อ๋ออันนี้โรคไหน้ำก็ได้นี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เออนี่ละอืมเอา
โอ้ตายตาย
เขานี้ไม่ได้
เออเออมีอยู่ในหันมันบ่
เขาไม่ได้เขาไม่ได้
โอ้ เออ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 อันนี้ก็คือเขาเตือนมาหลายเที่ยแล้วเด้
ครับ
แม่
พวก YouTube
แม่
ครับ
พอหัดมันเอาไปลงเขาตัดช่องเลยเห็นบ่
ครับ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 
นี่ บอกว่า อันเราสี่กับเจ็ดนี่ไปโต
อืม
งวดนี้
มาตัวหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ว่าบ่มาครู
ว่าหันมันบ่มาเลยสี่กับศูนย์มันบ่มา ห้าสามก็บ่ออกหกหกก็บ่ออกเจ็ดเก้าก็บ่ออกแปดสองก็บ่ออกห้าหกก็บ่ออก มันไปออกห้าเจ็ดเห็นบ่ นี่ อันนี้ ห้าสาม
เก้าห้า
ห้าหกเก้าห้าก็บ่ออกศูนย์แปดสิบเอ็ดสองสี่ก็บ่ออกนี่
อืม
มันเป็นเลขดับคู่ทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม เอา
บ้านนี้ก็อยู่นี่มาเนี่ย
งวดสิงวดนี้บัดนี้งวดนี้พี่น้อง
แต่งแย่งเหรอเนี่ย ขัดไปเห็นมาข้างๆแล้วแย่งเหรอเนี่ย
เนี่ย
อืม
ร้อยดีเลย
เอา
เคยเห็นแต่เบิ่งอยู่เนี่ย
ครับ
เออ
เอาอันนี้เป็นแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อ
อัน
ครับ
คันจะไปซื้อเจ็ดสี่ก็ซื้อบ่ได้บัดอยู่นำกัน
ครับ เอาเลขแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดครับพี่น้องเบิ่งไว้ นี่ละครับล่างวิ่งเก้ากับเจ็ด บนวิ่งหากับเก้านะพี่น้องเด้อ
เลข มันที่มาป้องเก่าเลขตัวเก่าล่ะที่มาเฮ็ดคน
ครับอันนี้เพิ่นก็ให้ชัดๆมาแล้ว ครับเป็นเลขที่อ่าเฮาก็จะไปเผือไปเลือกัน อ่ะจังไดก็มาก็จัดไปครับบ่มาก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านเฮาเก้าสี่มื้อนี้มาติดตามปู่ห้าเจ็ดแปดให้พี่ให้น้องเฮารับทราบไปแล้วครับจังไดก็แคปหน้าจอกันไว้อ่าสำหรับสำหรับเลข อ่าที่ เลขดับ อ่าเลขดับปู่เพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้แล้ว อ่าหลายคู่เลขดับสำหรับเลขดับเนาะ อ่าสำหรับเลขดับ
ได้คำนี้
ครับเลขดับคือชุดนี้ครับเลขดับเอาอัดก้อนสุดก้อนกับชุดเดียวนี้นะ อ่าด้านขวามือคือชุดเดียวนี้เป็นเลขดับนี่ครับ อันนี้เลขดับมาสุดวันที่หนึ่งนี่ อ่าเจ็ดสี่แปดเจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์สามสิบหกสองเก้าสามสองสี่ห้าห้าแปดหกหนึ่งคือบ่มีออกงวดนี้ สำหรับปู่ห้าเจ็ดแปด อ่าแต่ว่าเกียรติเก่าๆมันลักออกห่างแรงยางที่เพิ่นขีดไว้ละพี่น้องเนาะ อันนี้มาได้ครับเป็นเลขดับ อ่าจังได้กับพี่น้องได้ติดตามกัน
นี่ละให้ให้เอฟ
ครับ
ซี ไปเน้นเน้นทุกนี้นะ
แล้วเน้นซื้อ
เขียนไว้ให้แล้ว
ให้เน้นซ้ำนี่
ปูให้เน้นทุกนี้
ให้เน้นซ้ำนี่นี่ให้ซื้อซ้ำนี่พี่น้องนี่ นี่เอาเดี๋ยวไปหาลอตเตอรี่ไว้นี่ เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ด
กลับตัวด้วย
กลับด้วย ไม่ประมาท
อืม
บนล่าง เอาจังไดก็ขอฝากกันไว้
คือเน้นปูเน้นลอตเตอรี่อย่างเดียว
ครับเน้นลอตเตอรี่เน้นล่าง เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเป็นเลขล่าง เป็นเลขล่างนะพี่น้องเด้อนี่เป็นเลขล่างครับเลขล่างเอา จังไดก็
สามตัวนี่ก็ระวังดีๆไปหาลอตเตอรี่หน้าหลังไปเลยนี่
อ่า ครับครับนี่แหละเอาจังไดก็ให้พี่น้อง
มันจะเป็นคือเก่า
พี่น้องได้แนมได้รับทราบสำหรับตัวเลขที่เห็นอยู่นี่เด้อ เอาทั้งสองเฮาก็เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ้านเฮาเก้าสี่ หาของดีๆมาให้พี่ให้น้องเขาจังสิ้นล่ะเนาะเอาจังไดก็ขอจบคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องถูกวันที่หนึ่งสวัสดีครับ